เทคนิคการทำนาหว่านให้มีอัตราการงอกสูงนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ ครับสวัสดีครับกับพี่น้องเช่นเคยนะครับปัญหาก็คือ เราจะทำนาหว่านยังไงนะครับให้มีอัตราการงอกสูงนะครับพี่น้องครับ โดยธรรมชาติแล้วข้าวนะครับเวลาหว่าน หากว่ามีน้ำขังแล้วเขาจะไม่งอกนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มหว่านเลยนะครับ เราต้องขุดร่องระบายน้ำ นะครับลักษณะนี้นะครับพี่น้อง ขุดร่องอย่างนี้เพื่อที่จะให้มันงอกอัตราการงอกสูงนะครับ หากว่าแช่น้ำประมาณหนึ่งวันสองวันสามวันไม่มีปัญหานะครับ เอาน้ำออกเดี๋ยวมันก็ค่อยๆงอกตาม ส่วนที่อยู่บนบกนะครับหรืออยู่ในโคลน มันก็จะงอกตามนะครับเพราะว่าการทำนานั้น พื้นที่แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่พื้นที่แถวนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ดินเหนียวผสมดินทรายนะครับเวลาแล้งดินเขาจะแตกแยกระแหง นะครับพี่น้องจะไม่เหมือนดินทราย แต่อันนี้เราแก้ปัญหาว่าทำอย่างไรให้เขางอก ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการประหยัด ไม่ต้องซ่อมแซม นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับอัตราการงอกเอาวิธีการก็คือเราขุดนะครับพี่น้อง ตรงไหนน้ำขังอยู่เราก็ค่อยๆโกย ไล่ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันแห้งจากธรรมชาติบ้าง นะครับ ทีนี้ข้าวงอกออกมานะครับเมื่อข้าวงอกออกมาแล้วนะครับ ข้าวเขาแข็งแรง ดินแยกแตกระแหงเราก็ปล่อยสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็เราค่อยปล่อยน้ำเข้ามานะครับเพื่อให้น้ำมันลงในร่องที่ดินแยกแตกระแหงนะครับ แต่บางจุด นะครับพี่น้องดินก็เริ่มแยกแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องมาดูนะครับแต่ในคลิปนี้การทำนาแบบหว่าน หว่านแบบไหนให้มีอัตราการงอกสูงนะครับเราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ส่วนหนึ่งเราก็ขุดร่อง ระบายน้ำออกให้หมดนะครับเพื่อที่จะให้โอกาสเขางอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง แต่ก็ส่วนหนึ่งก็ดินก็เริ่มแยกแตกระแหงแล้วนี่แหละครับ ตรงไหนน้ำโกยออกนะครับ โกยขี้โคลนออกเพื่อให้น้ำเขาไหล นะครับ นี่แหละครับบางบางเมล็ดก็ค่อยๆงอกตาม นะครับพี่น้อง ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ นี่แหละครับ ดีฝั่งโน้นก็ย้อนแสง ตรงนี้งอกพอดีนะครับนี่งอกขนาดนี้ละสวยงามมาก ลองดูร่องนะครับ หากว่าทำแบบนี้นะครับ ในส่วนที่เป็นร่อง ที่มีน้ำขังเดี๋ยวค่อยซ่อมแซมนะครับซ่อมแซมก็ เราถอนเอา ส่วนที่มี บริเวณที่มีต้นกล้าเยอะๆนะครับแล้วก็ถอน นะครับพี่น้อง แล้วก็มาซ่อมแซมในร่องนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดู นี่แหละครับพี่น้อง ก็ดูได้นะครับ อันนี้ก็เริ่มสูบเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่วันหว่านเลยนะครับพี่น้องครับ ก็ค่อนข้างจะไม่ง่ายนะครับยากพอสมควร นี่แหละครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ช่องสุดาฟาร์มนะครับได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ